ครับสวัสดีครับ
เพชรบ้านไร่สิงห์มาวิน โอ้
ครับ
มีโปรแกรมแล้วจะโกอินเตอร์แล้ว ต่อยวันลุมพินีใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
วันที่ ยี่สิบ มกรา
ครับ
เจอกับขุนศึกเล็กบูมเด็กเซียนเป็นไงเจอขุนศึกเล็ก
ครับ น้องก็รวดเร็ว น้องก็เก่งครับ
อืม เห็นเขาต่อยไหมช่วงหลัง
ก็เห็นอยู่ครับ
หนักใจไหมแบบนี้
ก็หนักมีอยู่บ้างครับ
มีอยู่บ้างมีอยู่บ้างนะครับ
ใช่ครับ
แล้วมันต่อยวันลุมพินีมันต่อยสามยกด้วยสิ
ใช่ครับ
แบบนี้เราจะเหนื่อยไหมเราเป็นมวยเข่ามันจะเข้าทางเราไหมแบบเนี้ย
ก็ปรับปรับสไตล์
ก็ต้องปรับใช่ไหมฮะเออ
ใช่ครับ
แล้วนวมเล็กด้วย เป็นไง เอาโชว์หน่อย โชว์หน่อย นี่นี่นี่นวมเล็กเปิดนิ้ว เอ็ม เอ็ม เอ
ใช่ครับ
ไม่คุ้นละสิ
ก็ไม่ค่อยคุ้นครับ
ไม่คุ้นเลย
ครับ
แล้วแล้วยังไงพอเราได้มีโอกาสใส่แล้วซ้อมมันยังไงบ้าง มันรู้สึกยังไงบ้าง
ก็ปรับไปครับ เดี๋ยวก็ชินครับ
<laughs> เดี๋ยวก็ชินเอง เออ แต่ว่านวมเล็กเนี่ย มวยหมัด มวยที่ต่อยหมัดได้ดีดีได้ดีนี่ได้เปรียบนะ
ผมว่าได้เปรียบครับ
เรามีเออ เราได้ train หมัด train อะไรบ้างหรือยัง
ก็ train อยู่ครับ
train อยู่ใช่ไหมฮะใคร
ใช่
train ให้
ก็มีเด็ดเก้าแสนแล้วก็เทรนเนอร์
ที่นำสักน้อยด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
อ๋อ เป็นไงร่างกาย
ก็เต็มร้อยร่างกายครับ
เริ่มซ้อมกี่วันแล้วครับ
ก็อาทิตย์กว่าๆแล้วสองอาทิตย์แล้ว
อ๋อ ต่อยวันที่ยี่สิบก็อีกประมาณสิบวันเศษๆ
ใช่ครับ
เออเออน้ำหนักเท่าไหร่นะ
ร้อยสิบห้าครับต่อย
เป็นไงเวทนี้มันเยอะไปไหมอ่ะ
ก็ต้องต่อยครับ
ต้องต่อยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
เออแล้วชั่งก่อนวันหนึ่งด้วย
ใช่ครับ
ก็ต้องลองอ่ะเนาะ เพราะว่ารายการนี้เราก็ต้องต้องลองลองดู
ใช่ครับ ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะ แล้วพอต่อยกับขุนศึกเล็กจบ คิวต่อไปมีไหม มีหรือยัง
ยังไม่มีครับผม
ยังไม่มี เอาไฟนี้ก่อน
ใช่ครับ
เออ แล้วแต่เวทที่เราชอบที่สุดประมาณไหน
ก็ ร้อยสิบร้อยสิบสองร้อยสิบเอ็ดร้อยสิบสอง
สิบสอง อ๋อ แต่วันนี้ไฟนี้เราสิบห้า
ใช่ครับ
อ่าอ่าอ่าก็ลองดูลองดูเผื่อเผื่อได้ไปโกอินเตอร์
ใช่ครับ
อ่าขอกำลังใจแฟนคลับหน่อยครับน้องชาย
ก็ ฝากพี่น้อง เอฟ ซี เพชรบ้านไร่ เอฟ ซี ค่ายมวยสิงห์มาวินครับฝากติดตามด้วยครับ วันที่ ยี่สิบ นี้ครับ ทางช่องเจ็ดสีครับ จะ ไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังครับ สนุกดูเดือดแน่นอนครับ
โอเค ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ